ดูดมา ดูดมา
Traveling to Dorado. Prepare to attack.
มึงไปดูมายัง
Select your hero.
ดูดมาตัวเลย
กิจกิจกิจกรรมแจกตัวละครฟรีอะเอ้ยแจก
โอ้
skin ฟรีอะ
ไม่ดูไม่ดู
แต่ว่าแต่ว่ามึงต้องไปนั่งดูสามสิบชั่วโมงขึ้น
ไม่ดู ไม่ดู
ใครมันจะนั่งดูวะเหี้ยต้องสามสิบชั่วโมง
กูคง ซื้อดีกว่า ตัวกูดูดหมามาโจ้ปะไอ้เหี้ยแทงสามตัวมึงบ้าบ่ ดูดหมา
Why so serious, Reinhardt? You're supposed to be fun one.
เฮ้ย โดซาลอยลอน
Why stop that glorious?
ไม่เอาข้างบนนะเฮ้ยหมึกหมึกสุ่มหมึกซุ่มดูดหมา
Much lies in store.
มาข้างบนอะ ปัน
Let us see to it.
ดีนะมาข้างบนอะ ไอ้น้องพี่ดูดม้ามา หาคอนเทนต์ทำเรื่อยๆน้อง ไปไหมดิ
โอ้ยเพียบเลยเย็ดแม่
อะไรยังไม่เห็นเลยกู
หลังเหรออุ้ยเยี่ยม
สไน
แฮกมัน hack map hack map hack map
สไนน้อง เฮ้ย
ไหน hack map ไอ้สัส
พูดหน่อยเฮ้ย จัดการสไนทีดิ เฮ้ยกูตาย ไม่ตาย ไอ้น้อง ตัวกูแม่งดูดหมาหรือไงไอ้สัตว์ หูล้อ <laughs> โอ้ย ยิงไม่โดนเลยเฮ้ย โอ้ยโอ้โห
ไปหลัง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 
ยึดแม่สไนยิงกูกูไม่ได้คิวสักตัวเลยเฮ้ย
นี่อยู่ตัวเดียวเองไอ้เหี้ย
อีกนิดเดียว แยกกูโมโห
อยู่ไหนวะเนี่ยผมไปกูหน่อยดิมองล่างอยู่
สวัสดีน้อง
The payload has reached the checkpoint.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไปของแม่งวะ
ไอ้เหี้ยไอ้ที่เล่นตัวเดียวกับมึงแม่งเล่น hack map ไอ้สัส
ตัวเฮี้ยเหรอ
ฮะ
ตัวอะไรล่ะแฮกแมปอะ
ตัวเดียวกับมึงอ่ะ
ตัว
เขาใจบอกว่ามันยิงมันยิง hack map ไปไอ้เหี้ย
เออ ไอ้ยิดแม่
ยิงแม่งเลยไอ้เหี้ยข้างบนเนี่ยไอ้สัส
อืมอืมอืมสุด
ไอ้ฮิวดิ
ฮิวอะไรกูไม่ใช่ตัวฮิวไอ้เหี้ย
คนละตัว รูปร่างคล้ายกันไอ้เหี้ย
อ้าว ควาย ไอ้โง่ พี่ดูดม้ามาไอ้น้อง ปั้นปั้นโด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 น
ไอ้สัตว์ sniper มาเอากับกูนี่มา
เออมานี่เอามานี่ กูแค้นมานานแล้วตายไหมตายไหม
โอ้ยเหี้ยแม่งมันบินอ่ะ
อืม อืม ไม่โดนกูหรอก ฮ่าไม่โดน
โอ้ยอิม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 
ไม่โดนกู ไอ้น้อง จริงจริงมันตายแล้วเหรอ
โอ้โห โดนมันตะยาย
เฮ้ยเฮ้ยไม่โดน อ้า
เอ๊ะป้อมปืนไม่น่ากลัว ไอ้เหี้ยหมึก
ให้ อ่ะ อ่ะก็ตักกูตาย โอ้ย หลังป้าหลังป้าหลัง เออกูรู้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  เออเยี่ยมมากสไน
แม่งไม่ลดเลย
ง่าย ไอ้ไอ้ เออกูรู้ ฮ่าไอ้โง่อุ้ยอุ้ยสไนสไนอุ้ยจะตาย โอ้ ก็แค่
เอ้ยน่ารักว่ะ
อะไรน่ารักวะ
เนี่ยมันฮิวอ่ะมันไม่เหมือนบางตัวที่แม่ง
โอ้ย
เอาแต่ยิง
กูอะ อ่ะ ไอ้น้อง
เอามา
ใครใครทำเพื่อนกู
โอ้ยเฮียแม่มดแม่งเอากูอย่างเดียวเลย
เฮ้ยเฮ้ยจบเฮ้ยจบเฮ้ยเกือบตาย โอ้พี่เกือบตายเลยน้อง ตาย ใครฮิวกูทีหมอ ไม่เด็ก
Personne n'échappe à mon regard.
ยิงกูไม่ได้หรอกไอ้โง่ ตายไม่แดกหรอก เฮ้ยเฮลเฮลมี อันตี้ยังไม่ใช่เลยพี่ดูดม้ามา อย่า ตายไหมตายไหมตายไหม ไม่ตายเยี่ยมไหมน้อง เอ้า เฮ้ยโอ้ตาย อยู่นิ่ง
ทั้งสามตัว
โอ้โห กูโดนล่อยคนเดียวบ้านเราก็หน่อย ไปไปบ้านไปกันดีกว่า ฮัลโหล โอ้ยเอา ไม่ได้แทงเขาเลยเหรอ ของกูของกูของกู
ของมึงนี่ว่า เออกูลืมดูสีไอ้สัตว์เมื่อกี้ โอ้โหใครยิงกูวะ
ไม่รู้ ไอ้น้อง ปั้นกูโดนกูกูอะ
ก็แทงเรา
เราฆ่าได้อะเราฆ่าหิวได้แล้วกันอะ โอ้โหมันร่างปลอม ร่างปลอมมันฆ่ากู ร่างปลอมมันฆ่ากูไอ้ปั้น
ตัด sniper เนี่ยมึงเอากับกูนี่มาไอ้เหี้ย
เออนั่นแหละเยี่ยมไอ้น้อง <laughs>
ชอบมาเหรอ มึงเนี่ยมึงมามามาอัดกับกูเนี่ย
เฮ้ย
อืมเอาตายก่อนเป็นไงล่ะไอ้เหี้ย
ชิบหายละบ้านถอยบ้านถอย เออกูรู้ เออไม่ต้องพูด หิวกูหน่อยหิวกูหน่อยหิวกูหน่อยเออเยี่ยม thank you โอ้ยโอ้ยปั้นปั้นกูจะโดน ให้มันรวมกันดิให้มันรวมกันดิ ไอ้น้องไม่ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ยนั่นขี่รถอีกแล้ว ขี่รถจะไหนวะมันนี่ดิ
โอ้ยเหี้ย โอ้โหมันดักรอกูเลยนะ
โอ้ยโอ้ยไอ้เหี้ย
เอา เอาตายหมดเลยเหรอ
เออ ไอ้เหี้ยมีคนออกอีก
ไอ้ไอ้หมึก
อ๋อ อยู่
โอ้ทีไม่ใช่อะไรน้อง ไอ้น้อง
โอ้ยเหี้ยแล้วก็ตื้อตื้อตื้อคิดว่าแม่งเล่น Star Wars
<laughs> ไม่มี กูเป็นหนังแฟตาบอลไม่ได้พิเศษงั้น ฆ่าหมอฆ่าหมอ โอ้ยฆ่าหมอได้ยินไหม บอกให้ฆ่าหมอไง อะไรอะไร
ใครวะเหี้ยไม่เปิดไมค์แล้ว
อะไร ยิงกูได้เปล่า เฮ้ยเฮ้ย หนีมาได้ก่อนแพ้แล้ว พวกกูแพ้แล้วดีมาก แพ้ ยิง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  <laughs> มึงจะเล่กู แพ้แล้ว เอาไม่แพ้ ฮึด
โคตรเกลียดระเบิดในตัวไอ้เหี้ยนี่เลยแม่ง
อุ้ยกูตาย
ทิ้งไว้ไกลไอ้เหี้ย
มันเล่นตัวอะไรปั่นเร็วเฮ้ยแทงหายหมดเลยเหรอเฮ้ย
ไม่ใช่แทงเอาเฮ้ยข้างบน
เอ้ยแล้วเอ้ยแล้วกูยังไม่มาเลย
ไอ้มึงเอากูนี่มาทนายอ่ะ
ไปโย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  พี่ไปโยไอ้น้อง ไอ้น้องฆ่าได้ปะฆ่าได้ปะ
โอ้โหไอ้เหี้ยไม่ได้
โอ้ย กูตาย กู ไม่ได้ จะปืน